ก็คืออันเนี้ยเป็นโปรเจกต์ใหญ่มากใหญ่มากจริงๆฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครก็ตามที่ที่อยากรวยไปพร้อมกับเรานะคะ หอมคิดว่าตอนนี้ ใครที่อยากมาเป็นตัวแทนมาเลยค่ะบางคนเนี่ยเป็นตัวแทนกับเราอยู่แล้วก็จะได้ร่วมรวยไปด้วยกันแต่บางคนเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเห็นแต่ภาพโปรเจกต์สวยรวยตาแตกเต็มไปหมดเลยอ่ะอยากมาเป็นส่วนหนึ่งกับบริษัทกับหอมทำยังไงนะคะ ง่ายๆเลยค่ะหาแม่ทีม ขายออนไลน์ไม่เป็นไม่เคยทำอะไรเลยอะไรเงี้ย ไม่ต้องกลัว ทุกวันนี้เรามีแม่ทีมเยอะมากคุณเลือกแม่ทีมเลยว่าคุณอยากจะอยู่กับใครให้เขาสอนงานแม่ทีมทุกคนมีวิชาหมดค่ะงานขายออนไลน์เนี่ยคือคุณทำงานประจำไปด้วยแล้วก็ทำเป็นอาชีพเสริมก็ได้แต่บางคนผมบอกเลยนะคะพอทำขายออนไลน์ปุ๊บเนี่ยลาออกจากอาชีพปัจจุบันเลยค่ะเพราะมูลค่าหรือตัวเงินมันเยอะมากจริงๆแล้วมันกลายเป็นอาชีพหลักสร้างรายได้สร้างบ้านสร้างรถหรูๆให้กับใครหลายๆคนสร้างชีวิตครอบครัวที่ดีให้กับพ่อแม่เยอะมากๆนะคะมากกว่าการเป็นมนุษย์เงินเดือนแต่วันนี้ ยังไม่ต้องเชื่อในสิ่งที่หอมบอกก็ได้ค่ะก็คือคุณทำเป็นอาชีพเสริมก็ได้หาตัวแทนวิธีการหาตัวแทนหรือหาแม่ทีมหายังไง ก็ง่ายๆค่ะแม่ทีมคนไหนเขามีโปรโมชั่นอะไรที่เราสนใจก็เลือกไปอยู่กับเขาสิคะถ้าคุณชอบเที่ยวเขาจะมีแม่ทีมที่แบบมาอยู่กับแม่สิลูกเดี๋ยวแม่จะพาเที่ยวอิตาลีแม่จะพาเที่ยวบ้านนี้คุณก็ไปเลือกอยู่กับเขาหรือถ้าคนเป็นคนชอบทองชอบเงินก็มาอยู่กับแม่สิลูกขายได้เท่านี้แม่จะแจกทองอย่างงู้นอย่างนี้เลือกเลยค่ะแม่ทีมแต่ละแม่ทีมเขามีโปรโมชั่นไม่เหมือนกันค่ะนะคะแล้วก็หอมก็ไม่ว่าคุณจะอยู่กับแม่ทีมคนไหนก็ตามเราจะเป็นบริษัทเราจะเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วก็ตัวนี้นะคะ หอมว่ามันไม่ธรรมดา ถ้าออกมาปุ๊บนะคะ อย่างที่บอกตลอดเลยก็คือแบรนด์นี้หอมตั้งใจทำให้มันเป็นที่หนึ่งในตลาดจริงๆฉะนั้นถ้าวันนี้คุณอยากจะขายของออนไลน์ก็หอมคิดว่าอย่าปฏิเสธ ที่จะรวยไปกับเรานะคะเชื่อมั่นในตัวหอมแล้วก็เชื่อมั่นในบริษัทเราเคยทำ แอล บี ประสบความสำเร็จมายังไงจะบอกเลยว่าตัวใหม่ของเราโปรเจกต์สวยรวยตาแตกมันรวยมากกว่านั้นเยอะมากค่ะ มาอยู่ด้วยกันนะคะ
ให้เอารูปสีไปทำ